สวัสดีครับ เอ็น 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 นะฮะนี่คือส้มปลานะฮะส้มผลาจุ้ภูเขานะครับคืออร่อยมากๆแล้วก็กินกับพริกสดนะครับแล้วก็กระเทียมเจียวเนี่ยแล้วก็มีแตงร้อยเรียบร้อยแล้วก็มีแคบควายเรียบร้อยนะครับมาครับ จัดไป ปลาจูภูเขาแล้วเอ่อส้มผลาจุ้ภูเขานะครับมีบะปังแล้วก็น้องเป้านะครับก็กินเป็นเพื่อนลมวงด้วยวันนี้ สดๆเลยนะ ส้มปลา ผักผักไผ่คือมือเชียงมือนะเอาน้องเป้ามาเดี๋ยวมีในถังไอ้ปังก็แหละไอ้ปังอ่ะ เฮ้ยได้นะ ส้มผลาจุ ก็เผาเพลา อืมถ้ามีหมกคือเรื่องนะลืมมาลืมมาหมกคือเรื่องมาครับ
แต่เพื่อนน้องเนี่ยเพื่อนน้อง
ไอเหลืองข้ามีหนอกอ่ะจ๊ะ ไอเหลืองข้ามีหนอกอ่ะ ไอเหลืองข้ามีเหรอ เอาไอเหลืองข้ามาหนอกเล่นนอกอ่ะ
เออเอาเอาไก่เอาเอาเพื่อนน้อง
เชิงดังน่ะ
เอาไก่เพื่อนน้อง
ก็หาปลาเหลืองนะ 我说这天没技能。เหมือนของมองอ่ะ
กินหนัง
อืมอ่ะมองไม่เลยมันนะปอ
มี เหมือนกันนะ ใช่อ่ะ 这部拍完了。
กินของเขาเป็นปลาส้มชอบควายอืมเขาบอกคนก็อย่าไปขบมันก็พิมพ์
อืม
มันเป็นย่อยเป็นย่ำอย่างมันซ้ำพิมพ์อย่างเงี้ย
กินได้
ในวังแข็งหอยเนี่ยมาไปแล้วบ้านหอยเนี่ย
หายเอามาว่า
อันปอมามา
เมื่อว่า อันนั้นเป็นเมียวมาอันกับนายเป็นนุ่งอามามันนุ่งอันไปมาอย่างนี้สายแป้มกันไหนก็
ไอ้อาเก็บบอกว่าน้ำไม่กิน
หืม
ไอ้อาไม่กิน
อืมหอยอ่อนเห็นที่เฮิรน เก็บ
จับเนื้อตังค์นี่
เอาก้ามาอยู่
อืม เก้าของอ่ะ
มากับปลาส้ม มันก็ทั้งมั่ง อืม น้องกลงคอ คุณสั่งเกลือยัง ปลาส้ม มาโคตรกินอะไรเพราะต้องไม่เข้าอ่ะ อืม แบบ รู้สึกแพงขึ้นเสียบแล้วไหมฮะ
เนาะ
แพงขึ้นแสบเนี่ยปลาส้ม
ก็จริงจักจักจักหลัก แต่เป็นได้
ยัง กูให้ปลาช่วยหมอที่บ้านน่ะนะ
อืม
เพราะว่า
ก็เป็นเขาเฮียนมาขึ้นเนาะ
อืมโกงผมเรื่องเฮ้ยเฮ้ย มันฉาเกี้ยงมาขายแค่ไหน
อืม
หมดแล้วเว้ยหมด
ไอ้ปัจจุบันหลงว่าอัดกันว่าว่าว่าผมมามา
น่าเถอะ หืม
บ่บ้าเออ
มันโจร
หาอะไรบ่บ้า ตัวเมียวในหน้าว่าเต็มต้นไม้เจ้าว่าผมเอาป้าไว้เออ
ทำเหมือนในก็ต้องมีนะ
มันปล่อยหน้ามาเวอร์ นี่เนี่ย ชื่อว่าพวกน้ำแห้งเอาในชอบอันเขาพวกแหลมที่จำเงาเขาว่ะหลงเมียนดังเฮอโรที่นายเอาไว้นะ
อืม อืม
อืม
ปันปัน ถึงนั่งหลอกน่ะ
หลงนะเพื่อนสุดเลยล่ะ
อืมก็มีตรงนั้น
เจ้าเลยนะ
กูมากากา
นะครับ ปลาส้มจุภูเขา อืม
นั่นน่าต้องกลับเอาดึงอ่ะป้า
แต่สวยมากปล่อย
ป้า
นี่บอก ใช่ป่ะนี่บอกจอยได้น้องอยู่เหอมาเอา
นี่อะไรอ่ะ
อืมว่าสิบเจ็ดสิบแปด เช้าโตแล้ว จุ้ม
มันนับไปในนั่นน่ะวะ
อืม น้ำตายเพราะงั้น
ปลาจู
มีเขา
กันนะ
มีเขายันโคสองสามตัวสี่ห้าตัวเนี่ยให้ปลาช่วงให้มัน อ่าปันพอกินหรอกก็เดี๋ยวปลาช่วงเนี่ยน้องอยู่
ทำยัง ก็ยินมา
ปลาปลาลูกกออะไรว่าก็ค่ะ
อืมปลาลูกว่าอะไรสองตัวปางมากินเป็นอำดัง
ก็กินเนาะปลาเหยียงก็มีเออมีตัวอย่างไรมันเนี่ยจีพวกเขาเขากลัวมันเนี่ยตัวกันมันมันมันกัน ยาสวยงามเดี๋ยวปล่อยน้องน้อง
สุดยอดมากๆนะครับ โอเคนะครับพี่น้องมุ่นชีวิตคนไตต่างแดนก็จะลาไปก่อนนะครับกับน้องปอแล้วก็บอกปังนะครับวันนี้แล้วก็กับ ส้มปลาสู้ภูเขานะครับแบบอร่อยมากขอบคุณครับกินกับพริกสดแล้วก็ แคบควายนะครับเข้ากันมากๆครับขอบคุณที่ติดตามครับ อืม
ขอบคุณครับ
อืม